นายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีนำผู้ประกอบการการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดยโสธรและจังหวัดอำนาจเจริญร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานไตรมาสสองหมอลำแอนด์คาบาเร่กระตุ้นตลาดท่องเที่ยวหลังปลดล็อกโควิด สิบเก้า พบผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วประเทศในช่วงเช้าเป็นกิจกรรม Business Networking เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการร่วมเจรจาซื้อขายในรูปแบบ Table Top Sale โดยจัดขึ้นที่จวดคาเฟ่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นบ้านศิลาตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
<coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานี เราได้นำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากพื้นที่จังหวัดรับผิดชอบประกอบด้วยอุบลราชธานีอำนาจเจริญและก็จังหวัดยโสธรนะครับมาร่วมดำเนินการส่งเสริมการขายที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยฝ่ายทางอุบลเนี่ยเราเป็น seller ก็คือเป็นผู้ขาย เรานำสินค้าทางการท่องเที่ยวมาขายให้แก่ผู้ประกอบการทางการท่องเที่ยวทางฝั่งภาคตะวันออกทางฝั่งภาคกลางนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของทางพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่แล้วนะครับ สำหรับสินค้าที่เรานำมาขายนั้นก็เป็นเรื่องของ หลักๆก็คือเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของธรรมะเรื่องของธรรมชาตินะครับ สิ่งที่เราจะต้องขาย ในอันดับแรกก็คือเรื่องของธรรมชาติณตอนนี้นะเป็นช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับ เกาะแก่งต่างๆก็เริ่มโผล่นะครับหาดทรายแก่งหินนะที่สวยงาม นะครับแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมนะครับเรื่องของถนนคนเดินเขมราชนะครับแล้วก็มี งานประเพณีที่ยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในโลกก็คืองานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก สิ่งที่จะต้องตามมาอีกตัวนึงก็คืองานประเพณี บุญบั้งไฟที่ยโสธร งานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับเรื่องของ เรื่องของธรรมะนะฮะธรรมะก็คืออุบลมี เกจิอาจารย์ที่โด่งดังนะครับแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธศาสนาหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาแล้วก็หลวงปู่ชานะครับ ที่สำคัญก็คือเรามีอุทยานที่จะฝึกในเรื่องของการนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีอาหารการกินนะครับมีชุมชนน่ารักสำหรับให้เราไปเยี่ยมเยือนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้าน ช่างหม้อนะครับที่อำเภอเมืองนะครับที่อำเภอเขมราชแล้วก็ที่อำเภอโขงเจียมหมู่บ้านกลุ่มหมู่บ้านตะมุยแล้วก็หมู่บ้านท่าลงนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้นะครับ เรามีนำเสนอที่เมืองอุบลราชธานียโสธรและอำนาจเจริญนะครับอาหารการกินก๋วยจั๊บแน่นอนนะครับท่านท่านมาท่านพลาดไม่ได้นะครับอาหารจากแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ความมีมิตรไมตรีของ ชาวบ้านของ ชาวอุบลราชธานีนะครับ ท่านมาอุบลรับรองท่านจะมีความปลอดภัยนะครับมีความสุขในการเดินทางมาที่สำคัญนะครับท่าน มีความอิ่มเนื้อนะครับอิ่มใจอิ่มกายแล้วก็อิ่มบุญด้วยครับ
วันนี้จังหวัดอุบลของเรานะคะได้มาในงานกิจกรรมส่งเสริมการขาย Amazing อีสานนะคะ ก็มานำเสนอผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของอุบลนะคะ ก็มีโปรแกรมท่องเที่ยวมานำเสนอกัน เยอะแยะเลยนะคะสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ วันนี้เรามาเป็นผู้ขายนะคะ ช่วงหลังโควิดก็กระตุ้นการท่องเที่ยว มีโปรโมชั่นดีๆจากจังหวัดอุบลนำเสนอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ วันนี้มีผู้ประกอบการมากมายนะคะ อย่างเช่นสวัสดีอินโดจีนทราเวลนะคะ สามารถโทรโทรติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สี่ แปด หก หก แปด ค่ะ ยินดีนะคะที่จะให้คำปรึกษาค่ะ
จากนั้นในช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกานายธงชัยแสนทวีสุข ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีนำผู้ประกอบการร่วมพิธีเปิดงานส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานไตรมาสสอง หมอลำแอนคาบาเร่ ณ ห้องขอนแก่นฮอลล์เซ็นทรัลพลาซาจังหวัดขอนแก่นโดยมีนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือและททท.ทั้ง แปด สำนักงานที่ดูแลครอบคลุม ยี่สิบ จังหวัดในภาคอีสานได้กำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสาน หมอลำแอนคาบาเร่เป็นการนำทีมผู้ประกอบการในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจับคู่การขายกับผู้ประกอบการภูมิภาคภาคตะวันออกและพบปะเสนอขายสินค้าและเส้นทางการท่องเที่ยวกับภูมิภาคต่างๆจำนวนกว่า หนึ่งร้อย รายโดยรักษาแนวทางรูปแบบเที่ยววิถีใหม่สไตล์ New Normal เพื่อสร้างมาตรฐานการท่องเที่ยวยุคใหม่และกระตุ้นการขายภายในประเทศให้กลับมาคึกคักลักษณะการเจรจาธุรกิจรูปแบบ บี ทู บี Business to Business และ บี ทู ซี Business to Customer ซึ่งเสนอขายผ่านช่องทางออนไลน์เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการที่สนใจจากทั่วประเทศได้ร่วมรับฟังและซื้อขายได้อย่างทั่วถึงจากช่องออนไลน์ภายในงานมีการเปิดตัวแคมเปญโครงการของททท.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีความสดใสและน่าสนใจโดยการนำแพลตฟอร์มดิจิทัลมาใช้เพื่อรองรับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวยุคใหม่โดยททท.ได้ร่วมมือกับเพจ Snake Out จัดโครงการเที่ยวตัวปลิวชิลอีสาน เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวแบบเฉพาะกลุ่มทางด้านนายสมชายชมภูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ททท.กล่าวว่าโดยการจัดงานส่งเสริมการขายในไตรมาสที่หนึ่งนั้นจัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาซึ่งได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ไตรมาสสองจะเน้นการเชื่อมโยงการส่งเสริมการขายระหว่างภาคอีสานและภาคตะวันออกซึ่งมีสินค้าทางการท่องเที่ยวที่รับความสนใจและตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายของทั้งสองภูมิภาคถือเป็นการต่อยอดการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศช่วงฤดูการท่องเที่ยวให้คึกคักมากขึ้นกิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Amazing อีสานไตรมาสสอง หมอลำแอนคาบาเร่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำหนดจัดงานทั้งหมด สี่ ครั้งใน สี่ ไตรมาสของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งนี้เป็นการเชื่อมโยงการส่งเสริมการขายระหว่างภาคอีสานกับภาคตะวันออกถือเป็นการต่อยอดการส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวในประเทศของแต่ละภูมิภาคให้คึกคักมากยิ่งขึ้นตามแคมเปญการท่องเที่ยวใหม่ของททท.ออกไปช่วยเมืองไทยออกไปเที่ยวเมืองไทยการจัดงานในครั้งนี้มีผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่ร่วมเจรจาซื้อขายภาคอีสานและภาคต่างๆรวมทั้งสมาพันธ์สมาคมด้านการท่องเที่ยวต่างๆกว่า หนึ่งร้อย รายและคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์ไม่ต่ำกว่า สามแสน คนโดยมีความมุ่งหมายที่จะกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวในประเทศให้กลับมาคึกคักส่งเสริมบรรยากาศการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมีความมั่นใจและอยากเดินทางควบคู่กับการสร้างความเชื่อมั่นแก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยด้วยมาตรฐานชาและการท่องเที่ยววิถีใหม่สไตล์ New Normal สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่มุ่งฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้กลับมาเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย
และไม่คืนนะครับ แล้วก็เงินในกระเป๋าด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมีอะไรครับ อันนี้จัดปัจจัยบวกนะครับ ตอนนี้คือ